สวัสดีครับ boy bk นะครับ ส่งงาน SIG P226 ตัวนี้ เข็มตีวาล์วหักนะครับ พอดีนึกว่า พอดีลูกค้าก็แจ้งมาว่าสับแล้วปืนไม่ลั่น ก็ไม่รู้เป็นอะไรส่งมาให้ดูนะครับ จากชัยภูมิ ตัวนี้ผมก็เลย กะว่าถ้าทำไม่ได้ก็ส่งกลับแค่นั้นเองนะครับ ก็ลองส่งมาดู สุดท้ายก็ได้ maintenance ทั้งหมด แล้วก็ไม่มีอะไร แค่เปลี่ยน เจ้าเข็มตีวาล์วนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาด ลงน้ำมันถอดมาแล้วก็ลงน้ำมันอะไรให้เขาแค่นั้นเอง แล้วคลิปนี้ก็ คลิปสั้นๆ ส่งงาน ก็ขอ ผมอัดไปแล้วเต็มแม็กเลยนะแม็กแก๊ส แล้วก็ ยิงสัก20 นัดดูนะครับ ปฏิบัติการก็สมบูรณ์ดี แต่รู้สึกว่า ตัวนี้เป็นของ MARUI นะ ก็ แม่นดีด้วย 20 เมตรนี่ กระป๋องไม่ค่อยพลาดเลย ทีนี้ ผมอะ ติดอยู่นิดนึงไม่รู้เป็นไร ตัวนี้กระบอกเนี้ย ความแรงมันตกไปหน่อย มันก็ยิงมาตรฐานญี่ปุ่นจริงอะ200 กว่าฟุต เดี๋ยวยิงโคโน่ให้ดูแล้วกัน230อะที่ผมยิงเมื่อตอนกลางวันนะ ยังไม่ได้ขึ้นลำเลย เอ๊ะ เมื่อกี้ผมขึ้นลำไป2ทีใช่ไหมเนี่ย จริงด้วย โอ้ขี้ลืม อ่ะขึ้นลำใหม่ป้อนกระสุน239 234 232ฟาวยิง6ฟาว228ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ200กว่าฟุต แต่ยิงดีนะยิงแม่นยิงไกลผมยิง20 เมตรเนี่ย ศูนย์ตรงมาก เนี่ยผมยิง ต่อนี่โดนทุกเม็ดเลย ยิงแล้วมันมีรูนิดๆบางลูกก็เข้ารูเลยอะ ยิงระยะตัวนี้ประมาณ19 เมตร ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู <laughs> ก็ ลูกหมด สไลด์ค้างนะครับที่ต่าง ยิง2นัด นัดสุดท้าย ก็สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีอะไรติเลย ยกเว้นความแรงมัน ได้เท่านี้ที่เห็น ผมตั้งฮอปให้แล้วด้วยนะครับ ก็ ยิงแม่นๆสนุก ผมว่าระยะ ไม่เกิน10 เมตรนี่ยิง100 รูได้เลยอะ แม่นมากนะครับ ก็ขอ จบ การ รีวิว ส่งงาน เรียกว่ารีวิวได้หรือเปล่า ก็ขอจบการส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ กับชัยภูมิได้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ